สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตอุปกรณ์ เสริมทัวริงของเรานะครับ นี่ผมจะทำเป็น บาร์ไว้จับโทรศัพท์นะฮะ สั่งจาก แอปส้มต่างๆก็ สามร้อยสี่ร้อยนะครับ วันนี้เรามาสร้างเอาเองสร้างเองเลยนะ ผมก็ตัดวัดเรียบร้อย ได้ระดับน้ำโอเคนะครับ เหี่ยมออกสองจุดตรงนี้นะครับ ครับผมคอยติดตามครับ เสริมหล่อครับเสริมหล่องานสร้าง สร้างตัวเองนะฮะ ครับเราก็จะมาทำการออกกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับมาครอบถังน้ำมันไว้นะฮะ แล้วก็เช็คระดับน้ำเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องออก สวมหน้ากากอะไรคีบอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ใส่แว่นนิดนึง แต้มซ้ายนะครับแต้มขวา ระหว่างนี้เราก็เช็คระดับน้ำนะครับ แต้มหนึ่งจุดสองจุดอ่ะอยู่ไหมโอเค นะครับ เช็คดูโอ้ได้ระดับน้ำหรือเปล่านะครับ ก็แต้มไปเรื่อยๆนะครับออกไปเรื่อยๆ ซ้ายทีขวาทีนะครับเช็คระดับน้ำเรื่อยๆนะครับ นะฮะ จากนั้นนะครับ ฝนตกเก็บรถนะฮะแล้วก็มา พอแต้มได้ระดับจุดยึดดีแล้วเราก็มาแต้มด้านล่างนะครับ ถอดมานะครับถอดมาแต้ม รอบๆให้แข็งแรงนะครับ เช็คให้ดีนะครับ แต้มจุด จี้จี้จี้นะครับ สำหรับคนที่มีพื้นฐานด้านการออกก็ ไม่ยากนะครับ อ่าส่วนผมผมไม่ค่อยมีพื้นฐานนะงูงูปลาปลาไปนะครับ แต้มเสร็จแล้วก็มาเคาะเคาะเคาะ เคาะสแลกให้มันออกนะครับเคาะขี้เหล็กให้ออก เคาะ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 นะครับ อยู่ไหมไม่อยู่แต้มเพิ่มนะครับ แต้มไปแต้มไป ใช้ใจเย็นนิดนึงนะครับงานสร้าง เรามีปัญหาอะไรแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้งานเองอย่าซีเรียสครับ เราทำงานมืออาชีพอยู่แล้วนะ จากนั้นก็มาขัดนะครับ มาขัดเพื่อจะไปทาสีนะครับ ขัด ปรับ ปรับแต่งนะครับให้ มีความโค้งมนให้สวยนะฮะ อย่างอย่างนี้ผมก็ใช้ใบขัดเหล็กนะครับ ขัดรอบๆเคลียร์ที่เราเราออกไปนะฮะที่เราแต้มไป แต่งให้ดีนะครับแต่งองศาให้ดีให้สวย นะครับ ใจเย็นนะครับงานสร้างนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ช่วงที่พ่นสีนะครับ ผมไม่ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆนะครับ เนื่องจากฝนตก ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆมาดูนะครับ เนื่องจากฝนตก นะครับ มีแต่ถ่ายตอน นี้นะตอนปรับแต่ง พยายามทำให้เหมือนเอ่อที่เขาขายนะ แต่มันก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ มีชิ้นเดียวในโลก นะฮะเป็นงานสร้าง Unlimited นะฮะ ไม่เหมือนใคร อันนี้พอปรับแต่ง ขัดเสร็จแล้วก็จะสวยอย่างนี้นะฮะ จะเลี่ยมอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปพ่นสีกันนะครับ อ่า อันนี้หลังจากพ่นสีเสร็จแล้วนะครับ ก็มาใส่จุดยึดนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์สปอตไลท์นะครับ ผมใส่ไปหนึ่งตัว นะครับ อันนี้ก็ จุดยึดอีกหนึ่งจุดเอ่อหนึ่งจุดนะครับ อันนี้เป็นที่ วางวางขวดน้ำวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ที่จับโทรศัพท์ไปนะครับ สวยงามครับนะครับ งานสร้างของเราไม่ต้องไปซื้อ แอปส้มแอปอะไรก็ในราคาที่ว่า หลายร้อยหลายพันนะครับ อันนี้ผมก็เสริมไปด้วยการ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์ก็สั่งมาไม่กี่บาทครับ แปลงเอาจุดยึดก็ใส่เหล็กรูเอานะฮะ อันนี้ก็เป็นโฉมครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตหรือมีการไปกางเต็นท์ที่ไหนนะครับ ฝากกดติดตาม ทางช่อง TikTok นี้แล้วก็ YouTube Let's Let's Go Camping นะครับ ไปกางเต็นท์กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ